เอา มาเบิ่งแม่ลูกปินลูกรอเบิ่งปินใหญ่เห็นเครื่องมันเนี่ย เออท่านี้อะไรบ้าง สวย ยากยาก พี่น้องเปิดโคมแม่ลูกลูกแม่เนาะ ลูกกับแม่นะพี่น้องเป็นงัวไทยได้บ่นี่
บ้านกลางละงัวไทยนั่นล่ะ ไทยกลางกลาง
เป็นไทยกลาง เป็นงัวไทยกลาง
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่พี่น้อง สีนี่สีนี่ยังบ่แจ่มปานใดเด้อพี่น้องแต่ว่าก็สวยอยู่ ราคาเปิดเท่าไหร่
สองหมื่นสามพันห้า
ลูกกับแม่ <coughs> สองหมื่นสามพันห้า คุณนะ จ้ามก็เป็นคุณนะ เอ๊บโอ้ สวยๆเลยตัวนี้ สองหมื่นสามพันห้าแม่สูงเมตรสามสามสิบบวกบวกลูกกับซ้ำแม่เนาะ จักจักปีลูกคนเนี่ย
ลูกมันอยู่ประมาณหกเดือนกว่า
หกเดือนกว่า งัวไทยกลางนี่นี่งัวไทยกลางพี่น้อง ราคาประมาณนี้พี่น้องพี่น้องเสียผมหางัวถือๆไว้ตอนนี้มันราคามันก็เริ่มขยับเลยตอนนี้ครับ ขยับขึ้นมา เพราะว่า งัวมันเริ่ม เอา ตลาดสมปอยนี่เป็นตลาดงัวถือพี่น้องใครมีเงินเหลือว่าต้องไปซื้อมอเตอร์ไซค์เด้อ มาหาซื้องัวไปเลี้ยงไว้ออกออกลูกออกนอมันจะได้ เป็นต้นทุนไปอีกทีหนึ่ง ฟูด้าเอ้ยวิธีการใส่เบอร์มาใส่เนี่ยเร็ว
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์สี่เก้า
ศูนย์สี่เก้า
เจ็ดสามศูนย์สี่
เจ็ดสามศูนย์สี่
ปีหนึ่งจะได้ซื้อเท่านึง
<laughs> เออ ครับครับครับ ครับครับครับ เปิดโค้มแม่ลูกลูกผูพี่น้อง
เออสี่หมื่นสอง
โค้มแม่ลูกลูกผูเด้อพี่น้องครับผู้ใดมองหาอยู่ ลูกนี่สูงประมาณเมตรเฮ้ยแม่นี่เมตรนี่
ไม่กว่า
ห้าสิบเนาะ
เออ
เป็นงวดสายสายกระทบเนาะ
ใส่
ลูกนี่สีสีนี่ออกจัดเลยเนาะ สีออกจัดเลย จักลูกแล้วพ่อไหนจักลูกแล้วพ่อ
สามลูก
ทั่วสามลูกแล้วเนาะ
นี่เลย
ลูกนี่แดงเลยครับแดงแดงนี่แหละ ออกสีนี่แหละครับเข้มๆเลยเนาะ เป็นลูกบ่ได้ละพ่อเคฟตะกุนเด้ เอฟเนาะเอฟเนาะ เอาพี่น้องตัวนี้พอได้มองหาเด้อ มองหามองหาอุ้ย
บ่มองได้สิขายว่าซั่นมองได้สิ มันร้องก็ร้องไปก่อน
สวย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 ตัวนี้ แม่เพิ่น ลูกเพิ่นอยู่นี่ เบิ่งเมืองไทยแม่เห็นชัดๆเลยครับที่นี่ สามหมื่นเท่าไหร่
หืม
มองไทย
สี่หมื่นสอง
สี่หมื่นสอง
เออบนขายสี่หมื่นก็ขาย
ที่เราใส่เบอร์มาก่อน ใส่เบอร์มาใส่เบอร์มา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งได้ห้อยทั้งกุหลาทั้ง สำโรงทาบ เบิ่งแม่ มาเบิ่งแม่แม่นางเคยแม่นางหน่อยเนาะใช่ล่ะแม่นบ่ แม่นางน้อยเคยไปนี่แม่นบ่เรื่องใด สาวน้อยบ่เรื่องใด
สาวพ่อสมเลยแล้วมันโคมอยู่มื้อเช้าโคมมูลพ่อ
โอ้มัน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 ขึ้นเลยเนาะ
แมวมันเขายาวแมวเขายาว
งัวประเทศเขาที่ สูงเมตรสี่สิบบวก
สูงนะ
หนาดีครับ ตัวนี้พ่อเลี้ยงอยู่พี่น้องเด้อตัวนี้ เพิ่นไทยไทยกลางไทยใหญ่สิ ฮะ ไทยกลางไงเนาะ ถึงกลางเนาะ เป็นประมาณกลางพี่น้องเป็นไทยกลาง งัวแม่ใหญ่นั่ง มันโน่นดูผุนละพี่น้องทั้งเพื่อเมืองผุนละ
งามในราคาอย่างนี้
เท่าไหร่ราคา
เจ็ดพันหมื่นเจ็ดจังหวะ
หมื่นเจ็ดพัน ยายยาย ยาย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 เห็นเครื่องมันบ่ได้
ได้ดำเหมือนเลย
เครื่องดำเนาะ
ดำคักดำแห้งดำ
เออสวยตัวนี้หมื่นเจ็ดพันครับพี่น้อง พ่อพี่เดืองพี่น้องงัวคันมองขายได้เท่าไหร่มองขายเลย
ต่อได้อยู่ต่อได้อยู่
ต่อได้น้อยหนึ่งเนาะ
ได้ลดได้เออลดได้
เออ พ่อให้เพิ่นมีกำไรแน่ไม่ไปตลาดนี่เอามาตัวเดียวเอามาจากตัวมือนี่
มาสองขาย
สองขายไปหนึ่งแล้วอ่าเห็นบอแล้วหมู่บ้านไปกันทะลักปะ
บ่บ่ได้ไป
บ่ได้ไปบ่ ใส่เบอร์มาก่อนเร็วยาย
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม
ศูนย์สามห้าสาม
ศูนย์สามห้าสามงัวแม่ยายน้ำโน่นดู
เขาขายเครื่องเลยเครื่อง
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เขาก็กาบ่ได้ มันเป็นระเบียบใหม่ของยูทูบต้อง เครื่องหูตื้อเครื่องดำกับพ่อ
เครื่องดำเครื่องดำ
เครื่องดำเด้อพี่น้องเด้อ
ครบครบ
ครบทุกอย่างเวลาพี่น้องอยากได้ก็โทรมาถามรายละเอียดของงัวงัวเจ้าของงัวสิหูดีกว่าผมเด้
ห้องหมื่นเจ็ด
ร้อยครับมีคนมาต่อละ
เอาให้ผู้ให้ให้
ขายเอาเด้อขายเอาเด้อขายตลาดนี่แหละ
สามพันหายังขายบ่ได้
พี่น้องถ้าเกิดว่า เพิ่นบ่ต้องขายก็โทรหา โทรโทรโทรตามนึง เออราคา เปิดเท่าไหร่เอาเลย
เปิดไปหกพันครับ
หกพันแต่มีคนมาให้ละห้าพันบ่ทันเอาเด้อราคาหกพันบาทครับมีอยู่พี่น้องถือชุดในตลาดละมื้อนี้เนาะ เคลื่อนไทยไทยไทยกี่บ่
โมโมกี่ครับมีมีดื้ออยู่เลย
ว้ายมาสร้างว่า
มีดื้อเลยครับ งัวมัน
มันพามาแล้วเนาะมันพามาแล้วเนาะ
ครับ
หกพันบาทพี่น้อง
ครับ
หกพันก็มีเริ่มราคาหกพันบาทตัวนี้ งัวมีลึงเพิ่นว่า <laughs> น่าจะเป็นไทยไทยกระโดนบ่ได้บ่แม่น
โบแมนกระโดดครับไกลแล้ว
เจ็บ ใกล้แล้วเนาะใกล้แล้วเนาะ
เป็นกลางๆแล้วครับ
กลางๆแล้ว หกพันเด้อพี่น้องเด้อ
งามเลย
ยืนดีๆลูกยืนดีๆสูงเมตรยี่สิบบวกๆเพื่อได้ขายนำกันนะ
เออ
ไปเลี้ยง อุ้ย
ระวังตัวนั้น
ตัวนี้แม่แม่มันเป็นอย่างห่วงลูกเลยเนาะ
ครับนี่หัวลูกครับ
เออ พอพอพอเอาใส่เบอร์มาก่อนเร็วตื่นตื่น
เออ
ใส่เหล็กมาก่อนเถอะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดเจ็ดสอง
แปดเจ็ดสอง
เก้าสองศูนย์เก้า
เก้าสองศูนย์เก้า
ครับ
โอ้ยลำบากแห้งตัวนี้ทายงัวต้องระวังครับลบลบ
ครับต้องระวังเลยครับ
ปึ๊บไปคุณ แม่ลูกไม่ลูกผูลูกเมีย
ลูกตัวผู้ครับสอง
สองสองโคมเด้อพี่น้องผู้ใดมองหาอยู่ เป็นลูกตัวผู้ทั้งสองโคมเลยเอายืนอยู่กลางสนามท้ายตลาดท้ายตลาดเรา ยกได้เท่าไหร่ทั้งหมดนี่เนี่ย
สี่หมื่นสามพันครับ
ตกตัวละแม่ละสองหมื่น สองหมื่นสิบห้าร้อย สองหมื่นสิบห้าร้อย เออ นี่นี่คืองัวอย่างไทย ไทยกลางบ่
ไทยกลางไทยกลาง
ไทยกลางเนาะไทยกลาง
ครับสีเม็ดเขา มะลิ
เม็ดเขาเขามะลิเขามะลิ ตกตัวละสองหมื่นสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเอาลูกผูเพราะว่ามันกฎระเบียบ งวดไทยกลางเนาะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ขันเมาเลยนี่คือรถหาอยู่ได้เนาะ
ได้ได้ได้ครับ
แห้งถือกว่านี้เนาะขันเมาหมดเลยเนาะ พี่น้องถ้าเพิ่นบ่ได้ปล่อยตลาดเด้อโทรตามมันเอาโทรมาถามราคาเบิ่งเทียบแล้วก็ทวนเอา บางเทื่อเพิ่นขายได้บ่ได้เพิ่นก็สิ สิบอกรายละเอียดทีนึงดอก เป็นลูกผูทั้งสองโตไผมองหาอยู่ครับเอาไปขุนต่อเนาะไปขุนต่อเลี้ยงต่อได้อยู่ครับ มองขายก็สิประมาณสองหมื่นนิดๆเนาะพอขึ้นมาติคิดว่านะ ปกติละไซเบอร์มาที่ไซเบอร์มาผมได้
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองเก้า
ศูนย์หก
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
ทวนไหมทวนไหมอะโหลดัง
ศูนย์หกหนึ่ง
ครับ
ศูนย์สองเก้า
ครับ
สามห้าเจ็ดหนึ่ง
สามห้าเจ็ดหนึ่งมองขายนี่สองหมื่นโพอยู่ดอกแต่ละแต่ละโคมเนาะพอเนาะ
ครับกับโปนิดหน่อยละ
แต่มอง เออเพราะว่าขายขายซื้อยกแห้งแห้งแห้งถือแห้ง
ครับครับก็ซื้อยกสุดก็ถือเนี่ย
ถือแน่เอา ที่สวยครับ อย่างอื่นมือนี้เพราะว่าเขาติดวันหยุดเขาเนี่ยบอกกันมือนี้ เอาสวยๆเลยครับ ให้มาเด้อมือนี้พ่อ เมื่อกี้ผมเห็นพี่น้องเอ้ามันไปหลีอยู่เมืองไหนเมื่อกี้ พี่น้องเปิดโคมแม่ลูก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 ตัวเมีย เปิดโคมแม่ลูกลูกตัวเมียอยู่ใต้ต้นน้ำสานี่แหละครับงามๆนี่พี่น้อง ลูกสวยๆเลยครับ เอา ผู้ใดมองหาแม่นี่คือไทยยังวะอยู่ไทยกี่บ่ ไทยกี่เนี่ยเนาะบ่ถึงบ่ถึง เกือบเกือบเนาะ
แต่ว่าลูกคนนั้นสมหลอด
โอ้ลูกลูกลูกนี่ลูกหลอดบ่ รอบักได้ไปนี่
ช็อกโกแลต
โอ้โหนี่ซาตระกูลพี่น้อง <laughs> มีซาตระกูลช็อกโกแลต กระทากระทาลูกนี่เงินนางกันนี่ลูกเอออีหลางามๆมาลูกออกกล้องอากาศมันเนี่ยช็อกโกแลตพี่น้องสีแดงๆเข้มๆแม่นี่แม่นี่เป็น เป็นไทยบ้านอีดีเนาะ ไทยบ้านซีรีอีดีเลย <laughs> ไล่ไปไหนมันถามเอาบอกคนบอกคน
หลายไปไหน
หมื่นเจ็ดพันห้า
ฮะ หมื่น
หมื่นเจ็ดพันห้า
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้า เออสวยๆพี่น้องลูกลูกก็เป็นลูก ลูกลูกช็อกโกแลต ปินปินมาลูกปะเออเนี่ยอะไรเนี่ยได้แล้วอย่าอย่าหันออกมาสิ จักเดือนละลูกคนนี้
สองเดือนครับ
ลูกที่สองเดือนครับ มันสิจะออกหลอกตานิดนึงเพราะมันอยู่ใต้ต้นไม้มันสิหลอกแต่ว่าออกแดงๆพี่น้องแม่นี่มีงอไทยไทยกี่ไทยกี่ไทยกลางๆหน่อยๆพุ่นล่ะพี่น้อง สองหมื่นหมื่นเท่าไหร่ก็
หมื่นเจ็ดพันห้า
เออมือเจ็บไปหนาใส่เลยมาให้น้อง โทรศัพท์
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
หกสี่เก้าสี่ครับ
หกสี่เก้าสี่ หมื่นเจ็ดพันหนาโทรมาตอนเอาลูกช็อกโกแลตพี่น้องครับ มีใบมีหลอดเด้อมีสาตระกูล เออเดี๋ยวได้ขายแท้เอาพี่น้องมองหาอยู่ครับโทรตามหัวอยู่บ้านไหนล่ะลูก
กันทราครับ
กันทะลักบ่โอ้มาไกลมาไกลเอามาอีกตัวมานี่ หลายตัวอยู่ที่มานี่
มาหลายตัว
ได้ขายแน่นอน
ครับ
ครับพี่น้องมื้อนี้ชาวบ้านเพิ่นออกมาซื้องัวอยู่เพราะว่ามื้อนี้มันมีวันหยุดวันปิยะออกมาได้สายกันแน่ โทรตามพี่น้องครับคันแม่นมักชอบตัวนี้ครับ ไปหมานหมานลูกหมานหมาน เดี๋ยวสิลงให้ มาเบิ่งงัวราคาหมื่นหมื่นเจ็ดพันเนาะ งัวราคาหมื่นเจ็ดพันเป็นไทยไทยกี่ ลูกแม่เด้อพี่น้องครับแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์นี่พอเราบ่มีเด้ผมให้เบิ่งผมถ่ายเบิ่งซื้อ เบอร์โทรศัพท์บ่มีเดี๋ยวจะถามบ้านเราให้โอ้เพิ่นดูเพิ่นอยากมีตุ่มหน่อยหนึงเด้อ ตุ่มเขาเบิ่งเศร้านะ ไทยกี่ไทยกี่เป็นนั่นนี่ งัวบ้านไหนล่ะพ่อ รัตนะเด้อ พิษแต่ว่าเรามีเบอร์โทรศัพท์นะ อยู่เฮือนเนาะ นี่หมื่นเจ็ดพันประมาณนี้พี่น้องครับไผ ไผสิมองหางัวประมาณนี้แต่ว่าเป็นตุ่มนะพอเนาะเศร้าแล้วล่ะ เศร้าแล้ว ประมาณนี้ครับซื้อหยังพอซื้อหยัง เจ้าของงัวซื้อหยังพอน่ะ ซื้อร่มบ้านใด รัตนะ บ้านหยังบ้านหยัง บ้านพักไหมอำเภอตำบล ตำบลโนนอำเภอรัตนบุรี โอ้พี่น้องขาดแต่ว่าหมื่นเจ็ดพันพ่ออยู่พี่น้องครับ ยังระยะหัวหรอ หัวหรอ ตัวนี้ เพิ่นมันมีลูกมาอยู่เด้อพี่น้องเพิ่นว่าเจ้าของงัวเนาะมันมีลูกมาอยู่แต่ว่ากะ ใหญ่แฮงเนาะ
ไงแห้ง ฟังเก็บ
สูงประมาณพุ่นละเมตรเท่าใดก็คือ
บ่หูเลยครับบ่เคยวัดจักเที่ย
วัดเมตรห้าสิบกับหกสิบพุ่นละพี่น้อง ห้องไว้เท่าใดล่ะ
ห้องสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้า โอ้ย ยื่นสง่าผ่าเผยเลยพี่น้องสูงเมตรเกือบหกสิบ ห้าสิบไปปลายเกือบหกสิบ ห้องไว้สี่หมื่นห้างวดทางใดนี่
ว่าอยู่อุทุมพร
ตุ้มพรเฮาเนาะ เบิ่งทายโครงสร้างกันดีๆครับ ยาวๆนำกันเนี่ย ตัวเนี่ยลงไปเพื่อเขาโทรถาม เอา สี่สิบห้า เป็นงัวบรามันใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับเฟรมใหญ่ๆสวยๆสูงหนาๆลึกๆเลยล่ะ โอ้สี่เหลี่ยมเลยพี่น้องตัวนี้ครับ ใส่เลขให้ผมมาที่นี่โทรศัพท์ เบอร์เบอร์ จำเบอร์ของไหนบ้างเนาะนี่ บดดอกจันดอกจัน เอ เอส บ่
อันนี้อันนี้ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
แปดเจ็ดสี่ห้า
แปดเจ็ดสี่ห้าสี่หมื่นห้าโทรมาต่อกันเอาราคางัวจากของงัวดีหูดีครับผม งัวอุทุมพรพิสัย ปะขอทายขอทายอยู่ไว้เนาะอู้สมัยก่อนตัวนี้มันปลาหัวแล้วเก่าไปเพชรแปดเก้าหมื่นไปแล้ว
เขาให้ผมไปเขาแสนหนึ่งผู้ใด
พูดนะสมัยก่อนเนาะ
แม่น
โอ้ยก็ขายตอนนั้นก็ยิ้มเลยเนาะ สำงัวอยู่อยู่ราศีเจ้าหนึ่งแล้วเขามาขายที่ประเทศนี้เนาะ
เพิ่นบ่ขายตัวล่ะ เขามีคนใหม่เขาแสนสองผมไปเขาแสนหนึ่งเขาก็ยังบ่ขาย
เนาะ มันมีงัวเจ้าหนึ่งอยู่ราศีจังซี่ล่ะ